เอาละก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะในเกม FIFA Online สามครับผมวันนี้ก็มีไอดีจากทางบ้านนะผมจากคุณตามนี้นะผมส่งเข้ามาให้รีวิวนะฮะเป็นฟูลทีมเรอัล มาดริดครับผมมูลค่า ห้าพันสามร้อย ล้านนะผมก็รีวิวครับผมก็ถือว่าเป็นการส่งเข้ามาอวดกันแค่นั้นนะผมก็ทีมอาจจะไม่ได้แพงเวอร์อะไรมากนะฮะก็อยู่ในหลัก ห้าพันสามร้อย ล้านครับผมก็ส่งเข้ามาอวดกันได้ครับผมหรือว่าส่งเข้ามาเพื่อเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่อยากกำลังคิดอยากจะทำฟูลทีมทีมนั้นๆอยู่นะฮะก็เข้ามาดูกันได้ครับผมก็เป็นฟูลทีมเรอัล มาดริดนะผมมูลค่า ห้าพันสามร้อย ล้านนะฮะก็โอเคเรามาดูนักเตะแล้วก็แผนกันนะผมแผนที่ใช้เป็นอ่าเขาเรียกเป็น สี่ สี่ สอง แล้วกันนะผม สี่ หนึ่ง สาม สอง นะฮะในแผนเขาเขียนว่า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะผมก็มันเรียกยากไปหน่อยนะฮะก็โอเคบุกตามนี้นะผมรับตามนี้นะผมก็เป็นเจ้าของ ไอ ดี ปรับมานะก็ผมมารีวิวอย่างเดียวครับผมก็แท็กติกตามนี้ครับผมนี่ฮะอันนี้น่าจะเป็น manager นะอ่าขออ่าเดี๋ยวให้ดูทุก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 แท็กติกโอ้โหจะทุกไปไหนล่ะพี่โอเคนะฮะดูคร่าวๆแล้วกันนะผมนะโอเคโอเคครับเราก็มาต่อกันที่นักเตะกันเลยแล้วกันนะผมก็สำหรับตัวแรกนะผมเป็นเคเลนาบาสนะผมผู้รักษาประตูนะสิบหกนะผมบวกสามนะฮะแล้วก็กองหลังสี่ตัวนะครับผมเป็นมาเชโล แอล พี บวกสองนะฮะกองหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัวครับผมเปเป้นะผม แอล พี บวกสามยืนคู่กับรามอส แอล พี บวกสองนะผมแบ็กซ้ายเป็นโรเบโตคาร์ลอสศูนย์หกนะฮะศูนย์หก ยู นะผมบวกสามนะผมกองกลางสี่ตัวฮะคาซิเมโร่ครับผม อี ซี บวกห้านะผม ซี ดี เอ็ม นะฮะปีกขวาเป็นกาเลเบล อี ซี บวกสามครับผมปีกซ้ายเป็นฮาเมสโรดริเกสนะฮะบวกห้าครับผม ซี เอ็ม นะผมเป็นโทนี่โครสบวกห้านะฮะก็เป็น อี ซี นะผมแล้วก็กองหน้าอีกสองตัวครับผมก็เป็นรุดฟานิตรอยนะผมศูนย์หก ยู นะผมบวกสามแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ อี ซี บวกสามนะผมโอเคในส่วนของสำรองนะฮะก็จะมีไม่ใช่เรอัล มาดริดปะปนมาบ้างนะผมก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เป็นผู้รักษาประตูนะผมเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะผมศูนย์หกบอลโลกนะฮะบวกห้าครับผมแล้วก็กองหลังสำรองครับผมลาเวลวาราน อี ซี บวกห้านะฮะตัวนี้เป็นเรอัล มาดริดนะผมแล้วก็มีกาตูโซ่นะผมตัวนี้ไม่ใช่เรอัล มาดริดนะผมกาตูโซ่ตำนานนะฮะโอเคเป็น ซี ดี เอ็ม นะผมแล้วก็มีอิสโก้นะฮะ อี ซี บวกห้าครับผมแล้วก็อารันเชเลอร์ครับผมตัวนี้ไม่ใช่เรอัล มาดริดนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมก็กองหน้าอีกสองตัวครับผมเป็นเรอัล มาดริดนะผมกอนซาโลฮิโกอินนะฮะสิบบอลโลกครับผมบวกสามแล้วก็คาริมเบนเซม่า แอล พี บวกสามนะฮะ โอเคก็มีสำรองที่เหลือลงมาอีกบ้างนะผม สี่ห้า ตัวนะก็ตามนี้นะผม นี่ฮะก็โอเคไม่เป็นไรครับผมเรามาโฟกัสที่ฟูลเรอัล มาดริดของเรานะผม นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะผมก็โอเคเราไปลงแรงกันเลยแล้วกันนะผม โอเคครับไปครับผม โอเคครับก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะสำหรับเกมแรกครับผมเจอกับยูเวนตุสนะฮะ โอเคจังหวะนี้ฮาเมสตัดได้ครับผมมาที่โรนัลโด มา เดี๋ยวจังหวะนี้ฮาเมสครับผมมาที่โรนัลโดนะฮะ ตัดเข้าในแล้วยิงเลยครับผม โยนมาครับผมลามอสโอ้โหจากเส้นเลยว่ะ เตะมุมอีกครั้งครับมา โยนมา ครับมาเชโลนะฮะ มาที่คาซิเมโล วนแล้วมาที่โทนี่โครสล็อก ยิงเรียบร้อยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากโทนี่โครสครับผมสวยงามนะลูกนี้ยิงแรงมากอ่ะ คมกริบเลยนะฮะโอ้โห ยิงอย่างคมอ่ะ โทนี่โครสนะฮะ อี ซี แล้วผมบวกห้านะตัวนี้ โอเคจังหวะนี้โรนัลโดไม่ได้ บอลอยู่ที่คาซิเมโร่นะมาที่กาเลตเบล ไปเองครับผมสุดแล้วยิงโอ้โหโดนบล็อก ได้เตะมุมนะ มา โยนเข้ามาแล้ว มาที่ห้าเมตรครับผมโอ้ยิงขวาเบาๆมาก มาโรนัลโด ล็อก มาที่ โรเบโตคาร์ลอสโอ้โห จะลองสักหน่อยว่ายิงแรงจริงเปล่า ตัวจริงตัวจริงยิงแรงนะ เบนเซม่าครับผมมาที่โทนี่โครส โอ้โหอะไรวะเนี่ยมั่วไปหมดฮะ โอเคครับสำหรับเกมแรกนะก็จบไปนะผมก็ชนะไปหนึ่งศูนย์นะโคตรจะไม่มีอะไรเลยครับผมโอกาสยิงไม่มีนะมีครั้งสองครั้งครับผมก็เนี่ยฮะยิงเข้าจบเลยแล้วกันครับผมโอ้โห โอเคครับก็มาอยู่ในเกมกันนะฮะมา วันนี้ครับผมโทนี่โครสมาที่โรนัลโด ฮิโกอิน ฮาเมสครับผม เอามันไม่เล่นหรือเปล่าวะดูแปลกๆอ๋อมันเล่นอยู่นะมันจะดักทางครับผม เปเปเป้มาที่โรนัลโดฮะ ยิงเลยครับผม โดนเซฟไป โยนเข้ามาได้มงนะ โอ้โหทีมนี้มัน ปูตำนานเปล่าวะ มาที่โรนัลโดฮาเมสฮาเมสโอ้โห โอเคเบนเซม่า ฮาเมสมาที่เบนเซม่าครับโยนเข้าไปแล้วมงเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าเฉยเลย ฮาเมสนะลูกนี้ นิดเดียวไม่เป็นไรครับผม ต่อเลยฮะจังหวะนี้มาที่ฮิกุอิน โอ้นี่มันฟูตำนานหรือเปล่าโอ้โหมีพอสโคด้วยว่ะ ไม่ธรรมดานะสำหรับทีมนี้ โอเคครับผมมันจังหวะนี้นะฮะบอลอยู่ที่ฮิกุอิน เบนเซม่ามาที่ฮาเมส ยังได้ครับผมฮาเมสมาแล้วเบนเซม่าโอ้โหไม่เข้าอ่ะ ไม่ล้ำด้วยนะยิงหม่งไม่เข้าเฉยแต่มันด้านข้างฮะ โอเคจังหวะนี้ผมบอลอยู่ที่ฮิกุอิน มาที่เบนเซม่า ตัดเข้าในแล้วยิงครับเรียบร้อยโอ้โหโคตรจะคมอ่ะซ้ายนะลูกนี้ คาริมเบนเซม่านะผม แอล พี นะผมบอกว่าตัวนี้แจ่มมาก คาซิเมโร่ คาซิเมโร่ คาซิเมโร่ไป ไปดิเพื่อนมาดิเพื่อนโอ้โห มาโอ้ยอย่าออกดิโอ้โห เลี้ยงออกไปเลยว่ะ อาเมสครับผมมาที่เบนเซม่า ว่างนะฮะโรนัลโด โอ้โห มาที่ฮาเมสโรลีเกส โอ้ยิงไปนู่นเลย อาเมสครับผม มาที่คาริมเบนเซม่า โอ้ใครทักมาวะเนี่ย โอเคฮิกุอินครับได้ปั่นโอ้โหชนคาน เบนเซม่าฮะมาที่ฮิกุอิน เบนเซม่า ฮิกุอินโอ้โหไม่ได้เอาไม่ออกด้วย โอเคมาบุกต่อเลยครับผมเบนเซม่านะ มาที่ฮาเมส ฮิคุอินเรียบร้อยครับผมโอ้โห โอเค โรนัลโดครับผมมาที่ฮิกุอิน โทนี่โครส อืมยังได้ฮะ ไปแล้วครับผมฮามิด ซัดโอ้โหยิงเข้าไปเนี่ย โอเคบอลที่โทนี่โครสครับ คาซิเมโร่มาที่เบนเซม่าได้ยิงเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้คมว่ะเบนเซม่านะผม แอล พี นะ ผมแนะนำเลยนะถ้าเป็นอ่ากองหน้าเรอัล มาดริดตัวนี้ผมบอกว่าผมยอมรับเลยว่านะยอมรับว่าคมจริงนะเบนเซม่าตัวนี้ ตัวนี้โค้ดนะมาที่ฮาเมส มาที่เบนเซม่าครับผม เนี่ยเรียบร้อยครับผมเบนเซม่านะผมโอ้โหกดยิงเป็นเข้าเลยว่ะ คาริมเบนเซม่านะฮะ แอล พี นะ ดูครับยิงโอ้โหเข้าเฉย โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ชนะไปนะผมสี่ประตูต่อศูนย์นะคาริมเบนเซม่าผมได้ Man of the Match นะผมต้องบอกว่าตัวนี้แจ่มมากนะผมคาริมเบนเซม่า แอล พี นะผม แนะนำให้ใช้เลยฮะสำหรับกองหน้าเรอัล มาดริดนะผมตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งตัวนะผมผมว่ายิงคมมากๆนะฮะก็โอเคไปต่อกันอีกสักหนึ่งเกมครับผมมา โอเคครับมาอยู่ในเกม กันต่อนะฮะ เกมนี้เจอเบลเยียมนะฮะมา ฮาเมสนะครับมาที่ลุดฟานิตลอย ไม่เข้าใช่ป่ะเข้าเลยเป็นไงล่ะ เออว่ะ <laughs> เข้าเฉยเลย ยึดเข้ โอ้โห ไม่เข้าบอลกดยิงเข้าเฉยเลยนะฮะ ลุดฟานิตลอยนะผมศูนย์หกนะศูนย์หก ยู นะผมบวกสามนะตัวนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะตัวนี้ถือว่าผมว่ามันแจ่มอยู่แล้วนะผม โอเควันอยู่ที่คาซิเมโร่ครับผม มา เลี้ยงไปเรื่อยครับผมมาไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าไปดิ ยัดเลยครับผมโอ้โหง่ายเหลือเกินนะฮะ ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเกมนี้ โอเคครับผมสองศูนย์นะฮะ คาซิเมโร่นะผม วันนี้ลากมายิงเฉยแล้วครับผม โอเคบอลอยู่ที่เบนเซม่า ไปละ คาริมเบนเซม่าครับผม ไป ยิงโอ้โหเข้าอีกนี่มึงเอ้ยสามช็อตสามประตูนะ อ่าคาริมเบนเซม่าครับผมลูกนี้ มาเต็มมุมฮะโทนี่โครสโยนเข้าไป โอ้โหมันออกมาจับง่ายจังวะ โอเคโทนี่โครสครับ โยน สวยนะลูกนี้มาบอลอยู่ที่ฮาเมส มาที่ลุดปานิสลอยโอ้โห โอ้โหเชฟเชนโก้ว่ะ เย็ดเคโคตรเร็วเลยว่ะ โอ้ตัวนี้เร็วเร็วจังวะ ไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปหาจัดมาเล่นซะแล้ว
No.
เชฟเชนโก้นะผม เฮ้ยด็อกบาร์ว่ะ เอากูแล้ว ฟานนิสเตลรอยครับจังหวะนี้ ยิงโอ้โหไกลไปหน่อย ยิงเบาจังอะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ห้าเมตรครับผม โยนลูกนี้โคตรจะแม่นนะฮะมาที่เบนเซม่า โยนเข้าไป โอ้โหไม่ได้มงว่ะ โอเคบอลอยู่ที่ โทนี่โครสครับ โรนัลโด ซ้ายครับผมยิงโอ้โหโคตรจะคม บอกเลยนะฮะโอ้โหยิงเข้าไปได้ไงฮะ โอ้โคตรจะขี้โม้เลยครับผมผมนี่นะฮะโคตรจะขี้โม้เลยฮะ โอ้ลูกนี้ยิงคมนะ โรนัลโดครับผมซัดซ้ายเลยว่ะ สามเหลี่ยมนะฮะโอเคนำแล้วผม โอเคครับก็จบไปครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ ชนะไปครับผม สามประตูต่อสองนะก็ Man of the Match เป็น เป็นเอ้ยเป็นเชฟเชนโก้ว่ะ ตัวที่ตีเสมอเรานะเฮ้ย ได้ไงวะทีมชนะนะโอเคไม่เป็นไรครับผม ก็ชนะไปนะผมสามประตูต่อสองนะก็ถือว่า โอเคเลยครับผมสำหรับทีมนี้นะฟูลทีมเรอัล มาดริดครับผมบุกมันดีนะแผนนี้ โอเคครับก็นี่คือทั้งหมดแล้วนะผมสำหรับฟูลทีมเรอัล มาดริดนะผมมูลค่า ห้าพันสามร้อย ล้านนะฮะก็ถือว่าโอเคนะผมกับแผนอ่า สี่หนึ่งสองหนึ่งสองนะฮะหรือว่าสี่เขาเรียก สี่หนึ่งสามสอง แล้วกันนะครับผมก็ถือว่ามีหลายๆตัวที่เล่นดีนะโดยเฉพาะกองหน้าตัวนี้นะผมคาริมเบนเซม่านะผม แอล พี นะถ้าใครที่มองหากองหน้าเรอัล มาดริดนะผมก็หรือว่ากองหน้าสักตัวนะฮะในงบที่อ่าบวกสามนะตัวตัวนี้อยู่ที่สามร้อยล้านนะผมว่าตัวนี้แจ่มมากนะผมแนะนำเลยนะผมถือว่าคมนะคุณคุณสมบัติหลายๆอย่างถือว่าอำนวยมากนะฮะมีความเร็วนะผม มีความเร็วนะฮะควบคุมควบคุมบอลที่ดีนะฮะ ตัวนี้จบสกอร์เยี่ยมมากนะฮะตัวนี้มีพลังยิงที่แรงใช้ได้เลยนะผม แต่ว่าหนึ่งอย่างที่ผมสัมผัสได้ที่ผมเล่นไป อาจจะ ความรู้สึกผมด้วยนะฮะผมว่าตัวนี้ยิงคมนะตัวนี้ยิงคมนะผม ถือว่าใช้ได้นะผมก็ถือว่าแนะนำกันไปนะผมถือว่า ไป ซื้อมาใช้กันได้นะผมก็ตัวนี้เลยนะผมคาริมเบนเซม่า แอล พี นะผมถือว่า สุดยอดครับผม ก็โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเจอกันคลิปต่อไปเหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ